สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับอยู่ในเกม Dandy World กันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Dandy World นะคะ ความจริงก็เคยลงเกม Dandy World ไปแล้วแต่ว่าอยากจะลงอีกนะคะ ก็ใครอยากมาเล่น Dandy World ก็มาเล่นได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากเล่นกับเราก็ ก็สามารถเอิม มาเล่นได้นะคะ มาเล่นกับเราได้นะ แต่ว่าถ้าไม่รู้ว่าเราชื่ออะไรก็บอกได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบอกนะคะ เอิม คือตอนนี้ก็แบบ มีหลายๆคน เลยนะ โอ้โห คอสโมเขาเข้าไปแล้ว เนี่ยทุกคนมันจะมีคนเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนตรงนี้ก่อนนะคะ มา เนี่ยทุกคนเนี่ย คือเขาจะมายืน ยืน ตรงเนี้ยกันน่ะ เดี๋ยวเราขอแบบ ไป คนคือเราไม่รู้ว่าเขาจะไปกันเมื่อไหร่อยากให้ไปจังเลยอ่ะ นั่นแหละอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทุกคน อุ๊ยคือมันมีแบบ คนแบบเยอะมากๆเลยนะ ไปกันเถอะ เราชอบมาก ชอบค่ะชอบนะ ชอบเกมเนาะชอบ ชอบ เฮ้ยทุกคน สวย บางทีเกมเราก็บั๊กนะคะทุกคนบางทีก็เกมมันก็บั๊กนะ แต่ถ้าบางทีก็ เราพิมพ์ไม่ได้น่าจะเกมบั๊กไปแล้วแหละ เฮ้ย มาค่ะทุกคน เรามาเลือกของกันนะคะ โอเคเอาอันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่งนะคะเฮ้ยหรือว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้แล้วกัน เครื่องปั่นฝุ่นฝุ่นนก อืม แต่ตัวน้ำชานี่ก็สวยเหมือนกัน ทุกคนคือมันสวยหมดเลยนะ แต่ละตัวมันสวยหมดเลย โอเคเริ่มมาตั้งชั้นแรกเลยนะคะทุกคน เนี่ยมีแต่เพื่อนๆวิ่งกันนะ ก็เพื่อนๆวิ่งกันนะปกตินะคะนี่ ทุกคนเราเจอแคปซูลอยากเก็บอ่ะ เราเก็บแคปซูลแล้วนะคะ อุ๊ยตอนนี้มีเพื่อนโคมไฟเขากำลังทำภารกิจอยู่นะคะ อุ๊ยทุกคนเมื่อกี้เราเหมือนเห็นภารกิจนะ เออคือเห็นจะๆเลยอะภารกิจเมื่อกี้ นั่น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 ทุกคนเห็นไหมอะ อยู่ที่ไกลเราก็เห็นนะ ขนาดเรายังเห็นเลยนะ อยู่ที่ไกลก็เห็น อยู่ที่ใกล้ก็เห็น เราเห็นหมดทุกมุมเลยนะคะ แต่เราเห็นแต่ว่าห้องนี้มันมีสองเครื่องให้ทำอ่ะทุกคน เฮ้ยหรือว่าเครื่องเราจะเป็นเครื่องสุดท้าย แล้วก็กำลังปั่นอยู่นะเนี่ย คือก็อาจจะปั่นนานหน่อย แต่ชั้นแรกก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ปกติ โอเค ทำได้ดีแล้ว อุ้ยทุกคนเมื่อกี้เหมือน เหมือนเสียงอะไรอะ เหมือนเสียง เหมือนเสียงเพื่อนจะตุยหรือเปล่า เขาเรียกยังไงอะ เสียงนี้เราคุ้นหูมากเลยนะ โอเคค่ะ ทุกคนรีบเปิดแล้วเราก็เลยรีบวิ่งไปเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอรีบวิ่งไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เอ้ยทุกคนเราเจอ เราเจอตัวมือยาวอะ เฮ้ยทุกคนเรา เราโดนไปแล้วหัวใจหนึ่งอะ เรามองไม่ทันน่ะ คิดว่าเป็นเพื่อนอะ ไหนอะ มีอะไรขายไหมอะ เฮ้ยทุกคนมีกล่องพยาบาลหนึ่งร้อยเทปอะ เราไม่มี เราเทปไม่พออะทุกคนเราก็เลยซื้อไม่ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ในเมื่อเราก็เสียหัวใจไปหนึ่งดวงน่าจะก็ได้ไหม แต่ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ตายบางทีคนก็สามหัวใจบางทีก็สองหัวใจนะ เร็วๆ ไปเร็วๆ เราจะเล่นไปถึงชั้นไหนก็รอดู เฮ้ยทุกคน หรือว่า หรือว่าครั้งนี้มันจะมีตัวโคมไฟมาด้วยอ่ะ เราว่าน่าจะใช่นะ แคปซูลมาวางตรงพื้นแล้วก็เก็บไปเลย ไม่แน่ว่ามันจะมีรากไม้ไหม เราก็เจอเราก็ทำไปเลย เฮ้ยทำไมเพื่อนเสร็จไวจังเลยอะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังปั่นอยู่อะ ทุกคนสงสัยกันไหม เฮ้ยทุกคน ตัวโคมไฟมันวิ่งตามเพื่อนเหรอ เรารู้เลยนะ มีแสงรู้เลยว่าเป็นตัวโคมไฟมันจะมาทางไหน คือแบบตัวโคมไฟมันบอกอะ คือมันมีแสงแล้วมันก็มีตัวโคมไฟ เฮ้ยกลัวจังเลยอ่ะทุกคน เราจะเสร็จไหมเนี่ย โอเค แล้วก็ ดูเฟซไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยทุกคน รีบเปิดแล้ว รีบเข้าไปเลยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใครทำ คือเรารอดแล้วชั้นที่สอง อย่างรวดเร็วเลย อุ้ยทุกคนตัวโคมไฟมาเพื่อนโดนตัวโคมไฟวิ่งสุดยอดเลยนะ นี่ค่ะทุกคนเราเริ่มกลัวแล้วอะ ชั้นที่สามคือมันให้เลือกการ์ดอะทุกคน เราก็เลือกไปว่าวิ่งได้ดีแล้วกันนะ ทั้งหมดสิบ สูงสุดของ โอเค เราเลือกอันนี้แล้วกันทุกคน อันนี้เอาก็คือวิ่งได้ดีนะ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บวิ่งไว้นิดหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็ยังสองหัวใจอยู่ คือเราไม่ลดหัวใจเลยนะ เรายังไม่ลดหัวใจนะครั้งเนี้ย แต่ว่า อุ๊ย หรือว่าเพื่อนคนนี้เขาจะใช้รีโมทอะทุกคน ทำไมเขาถึงทำไวจังเลยอะ แป๊บเดียวทำเสร็จแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวทำเสร็จแล้วเขาน่าจะแบบ มันมีอะไรตัวอะไรแปลกๆไหมทุกคน แปลกๆอะ เราสงสัยอะ เราลองวิ่งไปห้องนั้นสิทุกคน เราจะเจออะไรไหม เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เราเจอตัวนี้คือตกใจอะ ตกใจมาก ตอนเนี้ย เหลือหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนดูดิ เราอยากได้การ์ดหัวใจมากตอนเนี้ย คือเราต้องการการ์ดหัวใจ เราจะไม่ทำแล้วเนี่ยทุกคน อุ๊ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมอะตัวประหลาดอะ คือมันเป็นตัวประหลาดอะทุกคน น่าเกลียดน่ากลัว มันจะมีใครทำเสร็จไหมเนี่ย เราเหลือตั้งหนึ่งหัวใจเลยอะทุกคน เนี่ยจะตายแล้วนะเนี่ย ถ้าเราพลาดอีกครั้งสุดท้ายเราก็ตายได้นะ อุ๊ย ตัวร้ายมาแอบมันจะมาทางนี้ไม่กลัว อีก อีก อีกหนึ่งอันน่ะ ใครจะทำอ่ะทุกคน เฮ้ย เพื่อนเขา เฮ้ย เขาโดนวิ่งไล่เหรอ มันไม่ตามแล้วทุกคน คือเราก็เห็นจะๆเลยนะคะ ไว้ ใครวิ่งตามเราอะ โอ้ย ทำไมต้องโดนตามด้วยเนี่ย โดนตามตลอด ลิฟต์เปิดทุกคนดูดิ ลิฟต์เปิดแล้วนะ ตอนเนี้ยลิฟต์เปิดแล้ว เฮ้ย มันเกือบ มันเกือบเอาหัวใจเราอะทุกคนดีนะไม่โดนอะ กลัวมากอะ เฮ้ยทุกคนมีคนให้หัวใจเราอะ เนี่ยเราเหลือสองดวงแล้ว อุ้ยทุกคนเราคิดว่าคนนี้น่าจะให้หัวใจเรานะ หรือไม่ก็น่าจะคนนี้น่าจะให้หัวใจเรา คนไหนอะทุกคนให้หัวใจเราเมื่อกี้ เราไม่รู้นะ คนนี้เหลือสาม คนนี้ คนนี้เหลือสาม โคมไฟเหลือสาม คนนี้เหลือสอง อันนี้ก็เหลือสอง ก็ไม่รู้ใครให้หัวใจเราเลยนะคะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ เราไปแตะที่ตัวเขาได้ว่าเขามีกี่หัวใจ เราสามารถไปแตะได้เลยนะ กดที่ตัวเขาได้เลยแล้วมันจะบอกนะว่าเขามีกี่หัวใจ โอ้ ตอนนี้ก็มีเพื่อนทำ ทุกคนไอตัวโคมไฟไม่ใช่ว่ามันจะมาอีกแล้วหรอ อ่ะ เพื่อนเก็บแล้ว อะไรอ่ะทุกคน ระเบิดเราเก็บไว้ดีกว่านะคะ นี่ มี โซนนะ โซน เออทุกคนนี่ กลัวอ่ะ โคตรกลัวทุกคน โอ้โห เครื่องเราจะเป็นเครื่องสุดท้ายนะทุกคน เครื่องเราเป็นคือ เครื่องเรามันเป็นเครื่องสุดท้ายอ่ะ คือเมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นมันเห็น เราก็งงว่ามันเจอตัวเราได้ไงนะ ก็งงนะไม่ใช่อะไรหรอก ทุกคน คือเริ่มกลัวแล้วเนี่ย ถึงชั้นสี่ คือแบบเริ่มกลัวมาก โอเคทุกคน ลิฟต์เปิดแล้วอ่ะ อื้อหือ วิ่งโคตรไกล ดูดิ ดูลิฟต์ดิทุกคน ลิฟต์โคตรไกลอ่ะ ไกลมากเลยลิฟต์ เฮ้ยทุกคน ไอตัวอะไรมันจะมาไหมอ่ะ มันไม่มาเนาะ ทำไมโคมไฟมันไม่ อืม ตานี้ก็ เทปซ้าย รถแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นซ่อมหรือเปล่า ให้มันให้มันเร็วๆอ่ะทุกคน เราไม่รู้อ่ะ ใครใครรู้ช่วยบอกหน่อย skill มันก็น่าจะไวอยู่นะอันเนี้ย ทำไมมันมีเลือกการ skill ด้วยนะ แต่เราไม่รู้ตรงนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า เราไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะมีตัวลากไม้ไหม ถ้ามีก็ ถ้ามี ถ้ามีก็อย่าวิ่งแล้วกันนะทุกคน แล้วก็เดินระวังระวังอะ ไม่มีนะ หาดูแล้วไม่มีอ่ะ มีเพื่อนจะใช้รีโมท แคปซูลเราเก็บไว้ก่อน โหทุกคน อุ๊ยนี่ไงทุกคนเพื่อนปั่นอยู่ แต่ว่าแต่ว่าเราขอไปดูตรงนั้นบ้างแล้วกันนะ มันมีไหม มีแคปซูลก็เก็บไปก่อนแล้วกัน แคปซูลก็เก็บไปก่อน ปั่นไปเลยนะเพื่อน อันนี้เราก็แบบ เดินอยู่นะคะ ทุกคนก็รู้สึกแบบ กลัวๆนะ เดินคนเดียว อุ๊ยเราทุกคนเราเจอตัวกุ้งเราต้องแอบไหม แอบด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมันมันเผื่อเจอเราอะ skill พรางตัวแบบ โคตรดี ไอตัวกุ้งมันไม่เห็นอ่ะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ทัน ว่า มันเจอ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  โอ้ทุกคนดูดิ เราก็ยังไม่ลดหัวใจอยู่ดีนะ อุ้ยทุกคนเราเห็นกุ้งตรงนั้นน่ะ ต้องไปปั่นปะ เฮ้ย มันยังไม่เสร็จใช่ไหมอ่ะ ตรงก็ตรงนี้ ก็เสร็จแล้วนี่ แต่ว่ามันตรงโซนไหน อ๋อ โซนนี้นี่เอง โหเพื่อนตัวกุ้งมันกากอย่าไปยอมมัน โอเคทุกคน เนี่ยไม่ให้มันมา แดนดี้เขาจะขายของ เฮ้ยตอนนี้เขา อ่ะซื้อไปก่อนแล้วกัน ใช้นี่ทุกคนเราเหลือสามหัวใจแล้ว แค่นี้แหละแต่ว่าข้อเสียคือต้องยอมเสียเทปนะทุกคน ถ้าถ้าใครอยากสามหัวใจต้องยอมเสียเทปไปนะทุกคน แต่เราก็เก็บเทปนิดหน่อยแหละไม่ค่อยเก็บเทปนะ โอ๊ย เฮ้ยทุกคนด่านห้องครัวเนี่ยแคปซูลเราขอเก็บเหมือนเดิมนะ อ่ะเราก็เก็บเหมือนเดิมไปเลยนะ คือโคตรกลัวมากเลยอะ ชั้นที่หกคือแบบ ต้องปั่นน้ำหมึกห้าอันเลยอะทุกคน น่าจะมีเครื่องปั่นแถวๆนี้นะ เหมือนได้ยินเสียง เฮ้ยทุกคน นั่นไงเครื่องปั่น แต่ว่าเพื่อนกำลังจะไปปั่น แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราเห็นเครื่องปั่นแล้วตรงนู้นน่ะ เราไม่ได้ไม่มีใครปั่นเนาะ มันมองไม่เห็นเรานะคะ ได้ไงอ่ะ อุ๊ย ทุกคน มีเพื่อนปั่นอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรทีนี้เราจะได้ไม่รู้ว่าเราจะได้ปั่นไหมสักเครื่องอ่ะ คือมันไม่มีใครให้ปั่น เครื่องไม่ว่าง เฮ้ย ทุกคน นั่น นั่น เราเจอเครื่องแล้ว ว้าว นี่เครื่องตรงนี้ ก็ปั่นเลยค่ะ ปั่นไปเลย นี่ ก็ปั่นอย่างนี้ไป แล้วก็ปั่นต่อนะ เราเจอแล้วเครื่องปั่นอะ คือแทบจะไม่ได้ปั่นเลยนะอันเนี้ย จริงๆนะทุกคนแทบจะไม่ได้ปั่นเลย โห เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ปั่นนะ เพราะว่า เพราะว่าเพื่อน เพื่อนทำกันเยอะ เราหาเครื่องปั่นไม่เจอนะ กินช็อกโกแลตก่อน โอ้ว่ามันจะไม่เห็นนะทุกคน ไป เรามาถึงแล้ว ตัวกระดาษทิชชู่มองไม่เห็นเรา เฮ้ย ยังมีเพื่อนอยู่เหรอทุกคน ยังมีไหมอ่ะ เฮ้ย ยังมีไหมอ่ะ ทำไมเขาไม่เข้าลิฟต์อ่ะทุกคน เกือบมาไม่ทันแล้ว เกือบมาไม่ทันนะทุกคน ชั้นที่เจ็ดแล้วทุกคน เฮ้ย แต่การหัวใจมันกว่าจะมาก็แบบ อ่ะ เลือกให้เพื่อนแล้วกัน เราเลือกปาดตามก็ได้ เพราะว่าเราหัวใจเรามีสามอยู่แล้วอะ ถึงเพื่อนเลือกหัวใจกันอะทุกคน คือเรามีหัวใจอยู่แล้วนะคะ เรามีหัวใจครบสามอยู่แล้วนะ เราไม่รู้ว่าเราจะไปเลือกทำไม เราไม่ต้องจำเป็นต้องเลือกก็ได้ โอ้โห โอ้โห สงสัยระเบิดมีไว้ใช้อ่ะ ทุกคนคือเรากดผิด เมื่อกี้เรากด หนีก่อนนะ หนีหนีหนี ใช้จนวิ่งหมดเลย โอ้โห กลัวทุกคน ตืดตืดตืด ตายอ่ะทุกคน เรารอดมาถึงชั้นที่หกเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราตายแล้ว บายทุกคน